สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาว Warapond Kukhampai เลขที่ ยี่สิบสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสิบเอ็ด จะมาเล่าเหตุการณ์ หก ตุลาเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยเหตุการณ์ หก ตุลา หรือในภาษาอังกฤษเรียกเชิงพรรณนาว่าการสังหารหมู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นการปราบปรามอย่างรุนแรงถึงชีวิตของตำรวจ และการลงประชาทัณฑ์ของกำลังกึ่งทหาร และคนมุ่งฝ่ายขวา ต่อนักศึกษาและผู้ประท้วงฝ่ายซ้าย ที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ และท้องสนามหลวง เป็นการปิดฉากการประท้วง การเดินขบวนและการยึดพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของนักศึกษา กรรมกร และผู้ประท้วง ซึ่งต่อต้านการเดินทางกลับประเทศของจอมพลถนอมกิตติขจร อดีตนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในวันที่ หก ตุลา ตำรวจใช้อาวุธสงครามปราบปรามการประท้วง ตามด้วยกลุ่มฝ่ายขวาที่ลงประชาทัณฑ์ในลักษณะร่วมมือกับตำรวจ เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ สถิติพบผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า คน ที่มีการชันสูตรพลิกศพ ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตมีทั้งถูกยิงด้วยอาวุธปืน ถูกทุบตี และถูกเผา แต่สถิติไม่เป็นทางการจากมูลนิธิป๋วย คาดว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งร้อย คน เหตุการณ์ หก ตุลา และรัฐและรัฐประหารเป็นจุดสิ้นสุดของยุคการทดลองประชาธิปไตย ซึ่งมีอายุไม่ถึง สาม ปี และกระแสสังคมนิยมเสื่อมลง มีการตั้งรัฐบาลใหม่ที่มีธานินทร์ กรัตวิชัย เป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลมีความคิดขวาจัด และเกิดการกวาดล้างฝ่ายซ้ายอย่างรุนแรง ทำให้บางส่วนหนีไปเข้ากับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย หรือเราเรียกว่า พคท ทำให้การก่อการกำเริบรุนแรงยิ่งขึ้น การเมืองต่อจากนี้ไม่มีผลกระทบผลประโยชน์ของชนชั้นนำอีก ไม่มีกระบวนการสอบสวนความจริงและชดเชยแก่ญาติผู้เสียชีวิตของรัฐ มีแกนนำผู้ประท้วง สิบเก้า คนถูกฟ้องฐานพยายามก่อจลาจล แต่สุดท้ายรัฐบาลนิรโทษกรรมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รัฐบาลใช้วิธีการปล่อยให้สังคมลืม เมื่อถึงประมาณพุทธศ-พุทธศตวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ มติมหาชนเปลี่ยนมาเห็นใจนักศึกษามากขึ้นแล้ว แต่สังคมยังคาดหวังให้เงียบเพื่อความสมานฉันท์ของบ้านเมือง หนังสือเรียนประวัติศาสตร์สมัยใหม่ในประเทศไทยแทบทั้งหมดข้ามเหตุการณ์นี้ไปเสียเฉยๆ มีความพยายามตีแผ่ข้อเท็จจริง โดยคณะกรรมการรับข้อมูลและสืบพยานเหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า และโครงการบันทึก หก ตุลา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดงานรำลึกเป็นประจำทุกปี และมีการสร้างประติมากรรมอนุสรณ์ในมหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วันนี้ขอจบการเล่าเรื่องเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ